ในตอนที่ 7 นี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับกองทุนรวมประเภทต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโดยมีจุดสนใจจุดโฟกัสเนี่ยไม่ได้แค่จะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่อยากให้รู้ว่ากองแต่ละประเภทเนี่ยมันเหมาะกับเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือพูดอีกแบบนึงก็คือมันเหมาะกับวัตถุประสงค์การลงทุนแบบไหนเหมาะกับเป้าหมายความฝันแบบไหนนะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกกองไม่ถูกเนี่ยโดยเฉพาะบางทีเราไปมองสั้นๆเนี่ยมันอาจจะดูว่ากองนี้ก็ใช้ได้นี่นะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเมื่อระยะเวลามันยาวออกไปเนี่ยเราอาจจะพบว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นระยะสั้นๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นระยะยาวก็ได้นะครับดังนั้นเป้าหมายก็อาจจะไม่สำเร็จเราอาจจะเสียเวลาไปอยู่ในกองที่ผิดประเภทมาตั้งนาน นะครับ คำถามว่ามีกองประเภทไหนบ้างเนี่ยมันก็ต้องล้อไปกับว่าแล้วมีสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างล่ะนะครับเพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเราคุยไปแล้วว่ามันเป็น investment vehicle มันคือยานพาหนะในการลงทุนคือเครื่องมือที่พาเราไปรับผลตอบแทนจากสินทรัพย์ที่ระบุไว้ ในนโยบายการลงทุนใช่ไหมครับอันนั้นก็ต้องไปดูว่าสินทรัพย์มีอะไรบ้างอย่างสินทรัพย์ในตัวอย่างเนี้ยอันนี้ก็เป็นสินทรัพย์แบบมาตรฐานทั่วๆไปที่ทุกวันนี้ก็มีการลงทุนเป็นปกตินะครับกองทุนรวมเนี่ยก็มีการออกมาตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้หมดแล้วนะครับถามว่าอนาคตจะถ้ามีสินทรัพย์ชนิดใหม่ๆออกมานะครับก็ ผมเชื่อว่าก็จะมีกองทุนรวมออกมารองรับเป็นเครื่องมือให้ไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใหม่ๆนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันคงไปได้ ไม่เร็วแล้วเพราะว่าสินทรัพย์ทุกวันนี้มันก็ออกมาเยอะมากแล้วไอ้สินทรัพย์ใหม่ๆที่คนจะเริ่มไปลงทุนมันก็จะเป็นเริ่มอะไรที่มีความลึกลับซับซ้อนหรือมีความเสี่ยงหรือมีความยากในการคิดวิเคราะห์มากๆนะครับดังนั้น เวลาที่ mutual fund จะไปลงทุนเนี่ยชื่อ mutual fund ก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นกองสำหรับคนเยอะๆนะครับ mutual คือมาร่วมกันเยอะๆเนี่ย ดังนั้นองค์กรกำกับดูแลต่างๆเช่นสำนักงานกลต.เนี่ยก็มักจะเข้ามาดูแลตรงนี้มากเป็นพิเศษนะครับว่าถ้าจะมีสินทรัพย์อะไรใหม่ๆแปลกๆมาเนี่ยก็ขอให้พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนนิดนึงไม่ใช่ว่าออกมาแล้วให้ใครก็ได้ไปซื้อนะครับพอซื้อเสร็จมีความเสียหายเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นใหม่ๆเนี่ยมันก็คงมีน้อยแล้วนะครับกลับมาดูของเก่าๆดีกว่าครับของเก่าๆเนี่ยเราอยากลงทุนในสินทรัพย์ไหนล่ะกองทุนรวมก็มีออกมารองรับตรงนั้นนะครับอย่าง สินทรัพย์ประเภทแรกๆเนี่ยคือไล่จากเสี่ยงต่ำๆเลยเนี่ย พวกเงินฝากตั๋วเงินคลังตราสารหนี้ระยะสั้นอย่างใครอ่านตั๋วเงินคลังอ่านตราสารหนี้ระยะสั้นแล้วยังไม่เข้าใจผมแนะนำว่าให้กลับไปดูวิดีโอในซีรีส์เรื่องของ investment asset หรือสินทรัพย์ลงทุนนะครับผมมีอธิบายกับเรื่องตั๋วเงินคลังเรื่องตราสารหนี้เอาไว้แล้วนะครับ เราอยากจะไปซื้อพวกนี้ตั๋วเงินคลังเนี่ยรายย่อยหรือบุคคลธรรมดาจะไปซื้อก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วนะครับทั้งที่ความจริงดอกเบี้ยอะไรมันก็น่าสนใจ นะครับมันก็ต้องผ่านกองทุนนะครับกองทุนประเภทที่ไปลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้เราเรียกว่า Money Market Fund หรือกองทุนรวมตลาดเงินนะครับเป็นกองทุนรวมที่ผมคิดว่าเหมาะกับเป็นกองแรกที่ทุกคนควรจะเริ่มลงทุนนะครับสภาพคล่องเงินเนี่ยไม่ควรจะจมอยู่ในออมทรัพย์อย่างเดียวก็น่าจะแบ่งมากองประเภทนี้บ้างนะครับความเสี่ยงก็เรียกว่าต่ำมากนะครับส่วนตัวผมเชื่อว่าต่ำใกล้เคียงเงินฝากหรือบางกองอาจจะต่ำกว่าด้วยซ้ำนะครับก็อันนี้เป็นประเภทแรกๆนะครับถัดมาพออยากจะลงทุนได้ดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับก็เปลี่ยนจากตราสารหนี้ระยะสั้นๆเนี่ยมาลงตราสารหนี้อายุที่ยาวขึ้นจากผู้ออกตราสารหนี้ที่เป็นรัฐบาลเนี่ยก็เริ่มมาลงในภาคเอกชนมากขึ้นอย่างตัวอย่างกลุ่มนี้นะครับลงทุนในหุ้นกู้เอกชนในพันธบัตรรัฐบาลอายุยาวขึ้นหน่อยเนี่ย ไปซื้อเองนี่ก็เงินน้อยก็ซื้อไม่ได้อีกนะครับแล้วอย่างหุ้นกู้ภาคเอกชนเนี่ยถ้าใครเคยลงทุนก็จะรู้ว่ามันไม่ได้มีให้ซื้อตลอดนะครับ นานๆทีเขาก็จะมีการ IPO คือออกหุ้นกู้ใหม่ๆออกมาคือบริษัทขอกู้เงินจากประชาชนเนี่ย ก็ถ้าเราซื้อไม่ทันในช่วงนั้นก็เรียกว่าก็อดลงทุนไปนะครับแต่ว่าจริงๆถ้ามันลงทุนผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยเราลงทุนได้ตลอดนะครับซื้อขายได้ทุกวัน แล้วก็ ไม่แน่กองทุนรวมตราสารหนี้ที่เราเลือกลงทุนเนี่ยก็ไปลงทุนในหุ้นกู้ตัวที่เพิ่ง IPO ไปนั่นแหละนะครับแต่เรามาซื้อทีหลังเราก็ยังมีสิทธิ์ได้ประโยชน์จากตรงนั้นอยู่ นะครับขณะเดียวกันในตัวกองเนี่ยเขายังบริหารให้ด้วยว่าถ้าหุ้นกู้ตัวนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็อาจจะมีการขายออกมีการเปลี่ยนไปถือหุ้นกู้ตัวอื่นอย่างเงี้ยก็มันก็ได้ความสะดวกนะครับอันนี้คือ2กองกลุ่มแรกๆที่ควรรู้นะครับถัดมาจะเป็นพวกหุ้นอันนี้คงพูดไปเยอะแล้วโดยเฉพาะหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยก็มีกองหุ้นให้เลือกมากมายแต่ที่น่าสนใจคือพวกหุ้นต่างประเทศนะครับที่เราไปลงทุนเองโดยตรงเนี่ยยังทำได้ยากหรือทำได้ลำบากเนี่ยทุกวันนี้ก็มีแทบจะหมดแล้วนะครับหุ้นต่างประเทศผมเชื่อว่าแล้วมันจะทยอยออกมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแรกๆเนี่ยมันก็ออกมาเป็นกลุ่มประเทศก่อนนะครับเช่นลงทุนในกลุ่มประเทศ emerging market คือประเทศกำลังพัฒนาลงทุนในกลุ่มประเทศ develop market คือประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศใหญ่ๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ไปเป็นรายประเทศแล้วนะครับ จีนนะครับ จีนเกาหลี US นะครับยุโรปอะไรตรงนี้มีก็มีหมดแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มกองทุนหุ้นนะครับถัดมาจะเป็นพวกสินทรัพย์ทางเลือกสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยจริงๆกลุ่มใหญ่ๆของมันเนี่ยในบ้านเราก็จะมีพวกทองคำนะครับทองคำเนี่ยก็มีกองทุนรวมทองคำให้ลงทุนแล้วนะครับ อยากได้กองทองคำแบบไหน เลียนแบบทองสกุลเงินบาทเลียนแบบทองสกุลเงินดอลลาร์อันนี้ก็มีให้เลือกนะครับหรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆเช่นน้ำมันนะครับสินค้าเกษตรเราก็มี oil fund นะครับกองทุนน้ำมันมีกองทุนที่ลงทุนในสินค้าเกษตรก็มีแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายที่ยกตัวอย่างมาพวกอสังหาริมทรัพย์หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้า โรงไฟฟ้า ห้างสรรพสินค้า คลังสินค้าอะไรพวกนี้นะครับก็มีหมดแล้วนะครับมีกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ให้เลือกลงทุนนะครับดังนั้น คือกองทุนรวมมีกี่ประเภทก็ต้องย้อนกลับไปครับว่าแล้วสินทรัพย์มีกี่ประเภทนะครับแล้วยังมีมากกว่านั้นอีกก็คือจะมีกองบางประเภทเนี่ยที่ถือสินทรัพย์หลายอย่างนะครับเช่นถือทั้งหุ้นถือทั้งตราสารหนี้เนี่ยเราก็เรียกรวมว่าเป็นกองทุนรวมประเภทที่เป็นแบบผสมเรียกว่า mixed fund หรือว่า balance fund อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับอันนี้คือเรื่องของประเภทแต่ว่าหน้าต่อไปเนี่ยเราจะคุยกันถึงว่าแล้วหน้าที่หรือวัตถุประสงค์ของกองแต่ละประเภทล่ะนะครับผมก็สรุปมาให้ดูอย่างนี้นะครับเพื่อให้เห็นภาพใหญ่ๆเราจะได้รู้ว่าเราจะไปเลือกยังไงนะครับไม่ใช่ว่าจะไปลงทุนกองทุนเนี่ยจะลงได้แต่เสี่ยงๆอย่างเดียวมันมีหลายแบบนะครับ ลองดูวัตถุประสงค์การลงทุนนะครับจะอยู่ตรงหัวด้านบนตรงนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยเรามีอยู่3วัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ที่1เนี่ยคือกลุ่มนี้ครับ safety and liquidity คือกลุ่มที่เราลงทุนไว้เนี่ยเพราะว่าเรามีเงินส่วนเกินที่ยังไม่ทันได้ใช้เร็วๆนี้นะครับแต่ว่าเราอยากจะได้ดอกผลที่ดีเมื่อต้องการใช้เมื่อไหร่ต้องถอนออกมาได้นะครับแล้วมันต้องมีความปลอดภัยพอเพราะว่าเราลงได้สั้นๆนะครับกลุ่มนี้ ผลตอบแทนมันก็คงอยู่แถวๆแบบ เงินเฟ้อแล้วก็บวกลบนิดหน่อยนะครับอาจจะค่อนมาทางลบก็คือไม่ได้ชนะเงินเฟ้อหรอกแต่ว่าก็ดีกว่าไปฝากธนาคารนะครับกลุ่มกองทุนพวกนี้มันก็จะครอบคลุมพวก Money Market Fund กองตลาดเงินนะครับแล้วก็คลุมไปถึงกองตราสารหนี้พวกตราสารหนี้ในประเทศอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการจะเก็บเงินแบบนี้เงินสั้นๆต้องการความปลอดภัยแต่ได้ดอกดีกว่าเงินฝากหน่อยเนี่ยเราก็ใช้ได้แค่กลุ่มนี้แหละครับ นะครับแต่ถ้าเริ่มจะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนะครับยากขึ้นหน่อยก็จะเป็นกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น income คือถ้าในวิชาการเราจะเรียกว่า current income คือรายได้ที่จ่ายประจำนะครับหรือ stable income คือ เป็นการไปลงทุนแล้วเนี่ยแล้วเราจะรับรายได้เข้ามาอยู่เป็นระยะระยะเวลาพูดถึงรายได้เนี่ยเขาจะไปดูที่ตัวสินทรัพย์นะครับว่าสินทรัพย์ที่เราลงทุนเนี่ยมันจ่ายเงินสดหรือเปล่าจ่ายรายได้เข้ามาหรือเปล่า นะครับไม่ได้ดูที่ตัวกองนะครับตัวกองเนี่ย เราคุยไปในตอนเกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทนจากการลงทุนแล้วว่ากองอาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายปันผลก็ได้นะครับแต่ว่าเขารับรายได้มาถูกไหมครับดังนั้นกลุ่มที่เป็น current income เนี่ยก็จะเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่รับรายได้มานะครับ มีอะไรบ้างเช่นตราสารหนี้ก็ได้นะครับสังเกตมันคล่อมๆกันอยู่ตราสารหนี้ก็รับดอกเบี้ยมาถูกไหมครับตราสารหนี้ต่างประเทศอันนี้ก็รับดอกเบี้ยมาแต่ดอกเบี้ยอาจจะดีกว่าในประเทศบ้างนะครับอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ก็รับเงินพวกค่าเช่า ต่างๆมานะครับ มีกินไปถึงกองผสมเล็กน้อยครับว่าก็มีหุ้นมาปนอยู่นิดๆก็มีปันผลมาแล้วก็มีตราสารหนี้อยู่ด้วยก็ได้ดอกเบี้ยนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ รับดอกเบี้ยรับค่าเช่ารับรายได้เข้ามาในกองนะครับดังนั้นความเสี่ยงของมันก็จะไม่มากนักตรงที่ว่า พวกค่าเช่าดอกเบี้ยอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าบริษัทหรือสิ่งที่ไปลงทุนไม่ได้เจ๊งจริงๆนะครับมันก็ยังคงรับดอกเบี้ยรับค่าเช่ามาอยู่ นะครับก็จัดเป็นกลุ่มกลางๆนะครับดังนั้นท่านใดเนี่ยที่อาจจะมีเงินก้อนต้องการรายได้หรือได้เงินเกษียณได้เงินบำเหน็จมาต้องการรายได้เนี่ยกลุ่มกองพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับ เป้าต่อไปคือเป้าที่3เป้านี้ก็จะเป็นเหมาะกับคนที่อยากให้เงินโตเร็วๆนะครับคือการเติบโตแบบคือมุ่งโกรธอยากให้เงินโตนะครับพวกนี้ก็คุยกันถึงผลตอบแทนแบบโอ้ 8-90% ขึ้นไปนะครับถามว่าจะใช้อะไรได้ตัวหลักๆที่ทำหน้าที่นี้ก็คือพวกหุ้นนะครับดังนั้นจะเป็นกองทุนหุ้นในประเทศกองทุนหุ้นต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายทั่วๆไป มี3อย่างแต่ว่าพอสินทรัพย์ลงทุนมันมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มมีสินทรัพย์ทางเลือกคือพวก alternative asset ออกมานะครับ alternative asset ก็เช่นเนี่ยกลุ่มนี้ครับน้ำมันทองคำสินค้าเกษตรสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ พวกนี้ เราคุยกันไปในเรื่องของสินทรัพย์ลงทุนในซีรีส์สินทรัพย์ลงทุนแล้วว่าสินทรัพย์ทางเลือกเหล่านี้ ก็นิยมเอามาใส่ไว้ในพอร์ตเพื่อกระจายความเสี่ยงยกตัวอย่างเช่นกรณีที่หุ้นตกหนักๆเนี่ยสินทรัพย์พวกนี้ก็มักจะเป็นสินทรัพย์ที่ยังยืนราคาอยู่ได้นะครับ ก็จึงมีการเริ่มนิยมเอามาลงทุนหรือถ้าไม่กระจายความเสี่ยงก็คือซื้อมาเพื่อเป็นการเก็งกำไรนะครับก็คือซื้อขายเอาส่วนต่างราคานี่แหละนะครับก็กลุ่มนี้ผมเขียนไว้ว่าไม่มีเกณฑ์การไม่มีเกณฑ์เรื่องระยะเวลาที่เหมาะสมหรอกปกติถ้าถือเพื่อกระจายความเสี่ยงเนี่ยแล้วก็ใส่ไว้ในพอร์ตนะครับ 5% 10% ของพอร์ตก็ถือไปอย่างนั้นนะครับเพื่อที่เวลามีวิกฤตจะได้ไม่เสียหายมากนะครับหรือถ้าคนเอามาเล่นเก็งกำไรเนี่ยก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็เก็งกำไรสั้นๆบางคนก็เล่นกันเป็นหลักวันหลักเดือนหลักปีอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับมันก็มีกองทุนเหล่านี้มาให้เลือกนะครับ กองทุนสังเกตว่ามันก็จะมีหน้าที่ของมันแล้วนะครับ แล้วพวก LTF RMF ล่ะอยู่ตรงไหนนะครับ LTF เนี่ย RMF ซึ่งบางคนเนี่ยรู้จักกองทุนไม่ได้รู้จักกองพวกนี้เลยนะครับเริ่มรู้จักจากกอง LTF คือกองรวมทุนรวมหุ้นระยะยาวแล้วก็กอง RMF คือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพก่อน สาเหตุที่รู้จัก LTF RMF ก่อนก็เพราะว่ามันได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว LTF RMF ก็อยู่ในนี้แหละครับ L เนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้ครับ LTF เนี่ยโดยกฎหมายนะครับระบุว่ากอง LTF เนี่ยต้องมีหุ้นไม่น้อยกว่า 65% นะครับที่เหลือก็จะเป็นตราสารหนี้ดังนั้นมันก็จะคล้ายๆกับกองผสม ไล่ไปถึงกองทุนหุ้นนะครับอันนี้คือ LTF อยู่ตรงนี้นะครับเป้าหมายคืออะไรครับก็มุ่งเติบโตนะครับ RMF ล่ะครับอยู่ตรงไหน RMF นั้นมีให้เลือกหลายประเภทครับ จะลง RMF แบบที่เสี่ยงน้อยเอาเป็นตลาดเงินก็ได้ หรือจะลง RMF แบบที่เสี่ยงสูงเอาเป็นหุ้นก็ได้ หรือจะลง RMF แบบที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกเอาเป็นทองคำก็มีนะครับ เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็มีอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ ดังนั้นประเภทของกองเนี่ยเราพยายามเลือกให้แมทช์กับเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวในซีรีส์นี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจาะลงไปทีละกองทีละประเภทว่ามันใช้ยังไงมันเลือกยังไงมันได้ผลตอบแทนประมาณไหน นะครับ อันนี้คือประเภททั่วไป แต่ว่าประเทศไทยนี้แปลกครับ มีกองทุนประเภทที่ต่างประเทศเขาไม่มี แล้วก็ขายดีด้วยนะครับ ผมจะพูดถึงกองทุนประเภทพิเศษพิเศษ ซึ่งควรรู้ไว้นะครับ ประเภทแรกที่พูดถึงก็คือ Term Fund นะครับ Term Fund เนี่ยถ้าเอาชื่อไทยก็คือกองทุนตราสารหนี้ประเภทที่มีกำหนดอายุเวลากับอายุเวลากำกับนะครับ Term Fund เนี่ย ผมเข้าใจว่า Thailand only เลยนะครับ คือเนื่องจากคนไทยเนี่ยคุ้นเคยกับเงินฝาก เวลาอยากได้ดอกเบี้ยเยอะก็จะไปฝากประจำใช่ไหมครับฝากประจำก็จะมีกำหนดเลยว่าประจำ6เดือนได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ Term Fund เนี่ยก็คือพยายามเอาการลงทุนเนี่ยมา structure หรือมาจัดโครงสร้างให้มันเหมือนเงินฝากเลย นะครับ อันนี้อย่างเนี้ยผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ 6 เดือนนะรุ่น CE นะครับ ก็จะบอกเลยครับว่าลงทุน 6 เดือนได้ผลตอบแทน 2.6% ไม่เสียภาษีนะครับ สังเกตนะครับ เลียนแบบเงินฝากประจำเลยก็คือกำหนดอายุมา 6 เดือนนะครับ แล้วก็บอกผลตอบแทนมา 2.6 ทั้งที่ความจริงในเรื่องของการลงทุนเนี่ยจริงๆมันบอกผลตอบแทนในอนาคตค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ว่าเนื่องจากกองทุนพวกนี้ก็จะไปเลือกตราสารเลือกสินทรัพย์เนี่ยที่มันมีความแน่นอนค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ไปลงทุนอย่างนี้เขาก็จะประกาศเลยครับ บอกเลยว่าเงินเนี่ยจะไปลงทุนในอะไรบ้างนะครับ ไปฝากเงินใน China Construction Bank ที่ฮ่องกงนะครับ ไปซื้อตราสารหนี้ ICBC ที่ฮ่องกงไปที่มาเก๊านะครับ ไปที่ธนาคารทิสโก้ประเทศไทย ธนาคารธนชาติประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยจะแบ่งเงินไปลงทุนในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ เช่น100 บาทจะแบ่ง 24 บาทไปลงเนี่ย China Construction Bank ที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับ จะได้ผลตอบแทนมาโดยรวมเนี่ยประมาณ 2.84 นะใน 6 เดือนนะครับ แล้วก็ 2.84% ต่อปีนะครับ หักค่าใช้จ่ายของกอง คืออย่างที่เราคุยกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายกองทุนแล้วว่ากองทุนไม่ใช่การกุศลนะครับเขาต้องเก็บรายได้ด้วย อันนี้เขาเก็บค่าจัดการค่าอะไรต่างๆประมาณ 0.24 ก็จะเหลือให้กับนักลงทุนกับคนที่มาซื้อกองนี้ประมาณ 2.6 นะครับ ถามว่า 2.6 เป็น rate ที่การันตีไหมนะครับ เอาตามจริงนะครับ Term Fund ไม่สามารถการันตีอัตราผลตอบแทนนี้ได้นะครับ เต็มที่ก็ใช้คำว่า โอกาสเห็นไหมครับ โอกาสรับผลตอบแทน 2.6 หมายความว่าประมาณการเอาไว้ว่า 2.6 นะครับ แต่ เนื่องจากอดีตที่ผ่านมาครับ Term Fund เหล่านี้เนี่ย ในความรู้ของผมในประสบการณ์ของผมนะผมไม่เคยเห็นกองไหนที่ประกาศแล้วไม่ได้นะครับพอไม่มีกองไหนที่ประกาศแล้วไม่ได้เนี่ยคนก็เลยเชื่อกันว่ากองนี้ไม่ขาดทุนหรอก นะครับดังนั้นมันเลยขายดีมากแล้วก็เรียกว่า เวลาแบงค์ขายเนี่ยขายเงินฝากขายฝากประจำลูกค้ายังไม่พอใจก็ขายกองนี้ต่อนะครับกองกลุ่มนี้ก็จะเป็นกองที่มีขนาดกองทุนใหญ่มากในไทยแล้วก็ลักษณะการออกก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับออกขายเป็นรอบๆเห็นไหมครับเปิดขาย 15-21 กรกฎาคมอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับพอวีคต่อไปก็มีอีกรอบมีอีกรุ่นดอกเบี้ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ธนาคาร SCB ก็มีอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นประเภทพิเศษซึ่งสังเกตนะครับมีเขียนไว้ด้วยว่าลงทุนขั้นต่ำล้านบาทคือมีการระบุเงินขั้นต่ำไว้ด้วย กองประเภทนี้ก็เป็นกองประเภทที่ คือเขาเรียกว่ามีการออกมาให้กับนักลงทุนเฉพาะกลุ่มนะครับลองสังเกตนะครับเขาจะเขียนว่า เนี่ยครับ accredited investor ก็คือเนื่องจากกองนี้จริงๆแล้วมีความเสี่ยงมากกว่าปกตินะครับแต่ออกมาเป็น term fund นะครับ คนที่ไม่รู้ไม่ได้ดูละเอียดเนี่ยก็จะนึกว่ามันก็เหมือน term fund กองหนึ่งหรือมันก็เหมือนฝากประจำ นะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยสังเกตนะครับว่า เครื่องมือหรือตราสารที่เขาไปลงทุนเนี่ยมันจะเริ่มมีอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยที่ต่ำกว่า 3B แล้วนะครับคือปกติถ้าย้อนกลับไปดูในซีรีส์สินทรัพย์ลงทุนเนี่ยตราสารหนี้ที่มีเครดิตต่ำกว่า Triple B นะครับเราเรียกว่ามันเป็น non investment grade หรือว่าเป็นเกรดที่ไม่เหมาะกับการลงทุนแล้วนะครับเหมาะกับการเก็งกำไรมากกว่าสังเกตนะครับอันนี้เริ่มมีการไปลงนะครับ Double B นะครับ Triple B ลบ ถามว่า มันก็ ลง ไปเสี่ยงมากขึ้นนิดนึงครับ คือลงไปเทคความเสี่ยงจากอันดับความน่าเชื่อถือที่ต่ำลงนิดนึงก็เพื่อจะแลกดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับผลก็คือก็ได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นแต่ว่าอันนี้เนื่องจากคนยังไม่ค่อยรู้มากว่ามันก็มีความเสี่ยงมากกว่านะครับนี่ก็เป็น term fund ประเภทหนึ่งนะครับ ถัดมากลุ่มที่นิยมมากในบ้านเราซึ่งต่างประเทศผมก็ไม่เห็นเขามีอีกเหมือนกันนะครับก็คือกลุ่มนี้ครับ Trigger Fund หรือว่า Target Fund นะครับ Trigger Fund หรือ Target Fund เนี่ยก็คือกองทุน ที่มีการตั้งเป้าเอาไว้ครับว่าอย่างเช่นกองนี้ที่ผมเอายกตัวอย่างมาให้ดูนะครับTisco Thai Equity Trigger 8% รุ่นที่ 8 แล้วนะครับ คือขายออกมาหลายรุ่นมากนะครับ Trigger เนี่ยคืออะไรคือ เป็นกองที่มีการกำหนดอายุของกองทุนไว้ชัดเจนนะครับอันนี้แหละคือเป็นตัวที่ทำให้คนเข้าใจว่ามันคล้ายๆฝากประจำไหมหรือมันคล้ายๆกับอะไรที่จะได้แน่นอนไหมนะฮะคือพอมีอายุชัดเจนเนี่ยแล้วก็บอกไปเลยว่าผลตอบแทน ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ อย่างเนี้ย 8 เดือนจะได้ 8% นะครับ ถ้าฟังเผินๆโอ้ 8 เดือน 8% เยอะมากเลยนะครับ แต่ความจริงแล้ว Trigger Fund เนี่ย โดยมากมันจะเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนะครับ ลงทุนในหุ้นก็คือว่าถ้าโชคดีในกองนั้นเนี่ยจังหวะที่ออกฝีมือการบริหารเนี่ยมันทำให้ใน 8 เดือนเนี่ยได้ผลตอบแทน 8% จริงเนี่ยกองก็จะปิดตัวเองนะครับคืนเงินให้นักลงทุนพร้อมผลตอบแทนอันนี้คือลักษณะของ Trigger Fund นะครับคือ ตั้งเป้าไว้แต่ไม่จำเป็นต้องไปถึงนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยมีกองผมเชื่อว่าเกินครึ่งนะครับที่ไปไม่ถึงนะครับแต่ว่ากองที่ไปไม่ถึงเนี่ยก็มักจะเงียบๆไปคือไม่มีการมาออกข่าวอะไรแต่ว่าพอกองไหนถึงเนี่ยโอ้ก็จะออกข่าวกันว่า กองนี้ทะลุเป้าแล้วภายในเวลาแค่1เดือน2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยผลมันก็ทำให้คนก็ยิ่งอยากเข้ามาซื้ออีกนะครับก็เลยออกได้หลายๆรุ่น นะครับแต่เอาเข้าจริงเอาในต่างประเทศผมคิดว่ากองเนี้ยขายไม่ออกนะครับเพราะว่ามันเป็นกองลักษณะที่ลองดูนะครับ มันเป็นการลงทุนในหุ้นนะครับมันแล้วเป็นการลงทุนในหุ้นแบบที่มีการไป cap หรือว่า limit ผลตอบแทนเอาไว้เช่นอันนี้ 8% หรือ limit ไว้ที่ 10% อย่างเงี้ย บางครั้งถ้าเราซื้อหุ้นตรงๆแล้วหุ้นขึ้นแรงมากเนี่ยมันอาจจะทะลุตรงนี้ก็ได้นะครับถือ1ปีหรือถือ8เดือนจริงเนี่ยอาจจะได้เกินกว่าเป้านี้ก็ได้ นะครับดังนั้นในแง่ขาขึ้นเนี่ยมันไป limit กำไรไว้นะครับแต่ขาลงเนี่ยถามว่ามันมี protection อะไรไหมมันมีการดูแลหรือป้องกันความเสี่ยงอะไรไหมคำตอบก็คือ trigger fund ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีนะครับ เวลาขาลงเนี่ยเช่น ออกกองมาแล้วหุ้นมันเปลี่ยนจากที่คิดว่ามันจะขึ้นมันลงอย่างเดียวเลยเนี่ยขาดทุน 10% 20% 30% ถ้าอย่างเงี้ยคนที่ลง trigger fund ก็ขาดทุนไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวเองก็ถือหุ้นอยู่เว้นแต่ว่า fund manager จะมีความสามารถที่จะขายหุ้นทิ้งทันแล้วมาถือเงินสดรออย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็กองจำนวนมากที่เป็น trigger fund ที่ติดนะครับลูกค้าติดหมายความว่าพอครบกำหนด8เดือนหรือครบ1ปีแล้วเนี่ย คือกองมันยังขาดทุนอยู่ครับแนวโน้มก็คือมักจะอาจจะมีการคืนเงินให้ลูกค้าหรือไม่ก็เปลี่ยนคือสวิตช์ไปเป็นกองหุ้นธรรมดาที่ไม่มีเป้าละนะครับลูกค้าจะถือถึงเมื่อไหร่ก็ถือได้อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือ trigger fund นะครับนี่ก็ขายดีมากในบ้านเรามีทั้งหุ้นไทยอันนี้เอามาให้ดูเป็นอันนี้เป็นหุ้นเยอรมันนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ค่ายทิสโก้นะครับผมออกกันทุกค่ายแล้วล่ะครับตอนนี้ นะครับก็เป็นประเภทแปลกๆที่อีก Thailand only อีกประเภทหนึ่งนะครับ